สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
จับเวลา ไป
ไปแล้วค่ะนะคะแอดมินเปรี้ยว
ไหวไหมเปรี้ยว ใจเย็นๆไปเรื่อยๆแข่งกับตัวเอง ไม่ต้องรีบ เอา แข่งกับตัวเอง ไม่ต้องรีบเอาเชียร์หน่อยเร็ว กำลังใจหน่อย กำลังใจหน่อย เอา นึกถึงหน้าคนอยู่ที่บ้านไว้เยอะๆนึกถึงหน้าแอดมินไว้เยอะๆทำเพื่อลูก ทำเพื่อลูกลุงจิมเฉยๆนะลุงจิม ไป ใจเย็นๆไปเรื่อยๆ2 นาทีผ่านไป3 นาทีผ่านไป เธอก็ไม่ถึงฝั่งสักที อ่ะ5 นาทีผ่านไป ใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
2 3 4 5
เอ๊ เอาขึ้นเอามา ดูมืออาชีพดูมืออาชีพนี่ เรื่องไตเขาให้บอกนี่ เหนียว มือเหนียวเอา เฮ้ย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  น้ำหนักตัวไม่ balance เฮ้ย เอา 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 โอ้ยแอดมินใช้แรงงานไหวไหมเนาะพรุ่งนี้เนาะ โอ้ยไม่อยากจะกดดัน ไม่ต้องกดดันตัวเองมาเรื่อยๆ โอ้ย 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 โอ้ยอีกสองหนึ่ง โอ้ย โจ้มาช่วยเต็มที่อะโจ้ เอา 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 เท่าไหร่ เท่าไหร่โอ้ยใจแอดมินแข่งกับแอดมินนะครับ
นี่ น้องแนนกับ น้องวิวนะคะ อยู่ด้านโน้น
ถอดรองเท้านะ ไม่ต้องกลัวเลอะนะ
สาวผมทองนะคะ
คู่นี้ไม่ต้องบอกนะครับน้ำหนักตัวรวมกันประมาณ300 กิโลกรัมนะครับ
โอ้โห
อันนี้155 กิโลกรัม ฝั่งนู้น145 กิโลกรัมรวมแล้ว300 กิโลกรัม
วานุขี่เป็ดไปรอแล้วขี่เป็ดไปรอแล้วเนาะ
แหม ทีคู่นี้ต้องรีบลงเลยนะไอ้นุ แหมทีเปรี้ยวเมื่อกี้ไม่เห็นทำอย่างนี้เลย โอ้ย โอ้
โอ้
ย
ย
บ้าเป็นไงเอ้าจับเวลา เริ่ม
โอ้สบายมากเลยน้องเขาทำน่ะ
สู้กับตัวเองนะคะ
ก้าวยาวๆก้าวยาวๆ
นึกถึงหน้าเต่าเยอะๆ
โอ้โหเร็วมากเลย
เต่าจ๋า ส่งกำลังใจมาด้วยนะเต๋า วันนี้แนนมาเพื่อเต่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปรบกวนเขาอีก เอา
โอ้เร็วมากเลยค่ะ
เต่าเฮ้ยเต๋า ตอนนี้เต๋ากำลังดูไลฟ์สดอยู่ เต๋าบอกสู้ๆนะแนน
โอ้น้องแนนเร็วมากเลย
นึกถึงหน้าเต๋าไว้เยอะๆเอา นึกถึงหน้าเต๋าไว้เยอะๆใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เก่งมากเก่งมาก
โอ้โหนี่ขนาดไม่ได้เตรียมตัวนะครับเนี่ย โอ้ยทำเวลาดีมากเลย เอ้า มีโอกาสชนะมีโอกาสชนะ โอ้โหเก่งมากทำเวลาไม่ถึง1 นาทีนะครับ
โอ้โห น้องวิวยิ่งเร็วมากเลย
50 วิเอง
เซียน แกเก่งอยู่แล้วอันนี้นะ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ เอ้าไม่อยากจะเชื่อทำยังไงดี
ปาดเร็วมาก
โอ้ ย แข่งกับตัวเองโอ้ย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  เต๋อเต๋ออยู่ไหนเต๋อ นึกถึงหน้าเต๋อเยอะๆเต๋อ
โอ้โอ้เร็วเลย
เต๋อมาเต๋อมา มา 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 นาทีครึ่ง ทำได้เลย ทำได้เลย
อ้าวกระโดดเลยกระโดดเลย โอ้
โอ้โหชนะใสๆโอ้ย
เก่งมากเลย
นะ อ้าวทีมชาย ช่างพงจับเพื่อนมาขึ้นมาก็ได้เอา
นี่นะคะทีมสีแดงช่างพงนะคะแล้วกับชีส ดูหุ่นได้กินขาดอยู่บ่
เตรียมตัว จับเวลายังไม่พร้อม ตอนนี้เริ่มล้าแล้ว
อ้าวโรงเรียนยังมาทันได้ไปใส่กะ
เอา เริ่ม10 วิผ่านไป โอ้ย
อ้าว โอ้ย
ผมว่าลุงจะจมน้ำแน่
โอ้ย โอ้ย
ชิดบอกโอ้ยคุณมาน่าเลยจับคู่ผิดว่ะรอลุ้นชิดจะเป็นยังไง เอาแม่มาต่อยอยู่ไหน ส่งกำลังใจ โอ้ย
โอ้
โอ้ย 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 โอ้ย
ตกน้ำแล้ว
จมแล้วจมแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้ชั่วโมงหนึ่งสิฮอดอยู่ประเด
จมน้ำแล้ว เอาสบายแล้วจมน้ำสบายแล้วเอา โอ้ย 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 เอา โอ้ยโอ้ทำไม่ล่วงเมื่อกี้ทำเวลาดีด้วย โอ้ย
มาแล้วค่ะนะคะ
มา คิดมา
ชิดมาชิดมา
คิดบอก นี่เป็นไงล่ะแมวเอ๋ยแมวแมวเอ๋ยแมวแมวเอ๋ยแมวแมวมา
โอ้ เดี๋ยว อ่ะคือเป็นสั้นๆแท้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้าดูแข่งไว้ไอ้บ้า
โอ้น้ำหนักเยอะนะคะจมแล้ว
เอา จมอีกโอ้ยจม โอ้ดูครับดูซิกแพคครับดูซิกแพคโอ้เป็นก้อนๆซิกแพคเป็นไงล่ะซิกแพคเป็นไง เอาเอา เอา เอา เอา
เก่งนะคะชิดก็เก่งเหมือนกัน
อ่ะ คู่แข่ง
เพื่อนแสดงช่างพงหัน
โอ้
<laughs>
ทำเวลาดีนะครับเกือบ5 นาที
โอ้โหนะคะ นี่นะคะทีมช่างพงก็นะคะ มาถึงแล้วเดี๋ยวคู่ต่อสู้นะคะ
อ้าว
จะเป็นบ่าวนุแล้วก็ไทยบ้านนอกนะคะ
นุเตรียมพร้อม
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
พี่ เราเล่นกี่ทีมพี่ แค่2 ทีมใช่ไหม
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ